นึกถึงสมาร์ทโฟนที่แรงทลายฟ้าหน้าตาหรูหรา และแบตอึดเที่ยงทะยาน แถมราคายังตกในราคาที่ใครๆก็เอื้อมถึงได้ไหม นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนโลกมือถือในวันนี้ แต่ก่อนจะดำดิ่ง ลงไปเรามีคำถามให้คิดก่อน ในยุคที่เทคโนโลยีพัฒนาไปไกลขนาดนี้การได้มือถือดีๆ ในราคาประหยัดมันเป็นความฝัน ที่เป็นจริงหรือเป็นกับดักที่ซ่อนข้อเสียไว้ลึก มาเจาะลึกพร้อมๆกันเลยครับ วันนี้ผมมาแบ่งปันข่าวดีกับทุกคนนั่นคือการเปิดตัว Infinix HOT หกสิบ i ห้า จี ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนที่ถูกออกแบบมาสำหรับคนรุ่นใหม่ และผู้ทำงานยุคใหม่ ที่ต้องการความเร็วความแรง และฟีเจอร์ครบครันในราคาที่เข้าถึงง่ายมากๆ โดยมีราคาจับต้องได้เพียง ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น มันไม่ใช่แค่โทรศัพท์เครื่องหนึ่งแต่เป็นเพื่อนคู่ใจที่พร้อมตอบสนองทุกความต้องการในการใช้ชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการทำงานหนักดูหนังสตรีมมิ่งหรือแม้แต่เล่นเกมสุดมัน จุดเด่นที่ทำให้ Infinix HOT หกสิบ i ห้า จี เป็นตัวเลือกที่ไม่ธรรมดา ขุมพลัง ห้า จี ที่เร็วแรงและแบตเตอรี่อึดยาว เริ่มจากหัวใจสำคัญของเครื่องเลยครับ รุ่นนี้ใช้ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity หกสี่ศูนย์ศูนย์ ห้า จี ซึ่งรองรับการเชื่อมต่อ ห้า จี แบบ Dual Mode หมายถึงสามารถสลับระหว่างโหมดต่างๆ ได้อย่างฉลาดเพื่อให้การเชื่อมต่อไว และเสถียรไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ทำให้คุณดาวน์โหลดไฟล์ได้เร็วขึ้นเล่นเกมออนไลน์ได้ลื่นๆ หรือดูวิดีโอ เอช ดี ได้ โดยไม่ติดขัด ตอบโจทย์ทั้งการทำงานและความบันเทิงได้เต็มที่ไม่ต้องกังวลเรื่องสัญญาณตกอีกต่อไป และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้าม แบตเตอรี่ขนาดมหึมา หกพัน เอ็ม เอ เอช ที่พร้อมใช้งานหนัก ทั้งวันไม่ว่าจะสตรีมซีรีส์ Netflix ตลอดคืนทำงานประชุมออนไลน์นานๆ หรือเล่นเกมต่อเนื่องหลายชั่วโมงมันไม่ทรุดแรงง่ายๆ นอกจากนี้ยังรองรับการชาร์จ เร็ว สิบแปด ดับเบิลยู ที่ช่วยเติมพลังให้กลับมาเต็มในเวลารวดเร็ว และที่สำคัญมากคือได้รับการรับรองมาตรฐาน TÜV SÜD ซึ่งเป็นองค์กรที่เชี่ยวชาญเรื่องความปลอดภัยและประสิทธิภาพ การันตีได้เลยว่าการใช้งานจะทนทานยาวนานถึง ห้า ปีไม่ต้องห่วงเรื่องแบตเสื่อมเร็ว จอภาพที่ลื่นไหลและดีไซน์ที่แข็งแกร่ง หน้าจอของ Infinix HOT หกสิบ i ห้า จี มีขนาด หกจุดเจ็ดห้า นิ้วความละเอียด เอช ดี พร้อมอัตราการรีเฟรช หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซึ่งหมายถึงภาพที่แสดงผลลื่นไหลสวยงามราวกับภาพยนตร์ไม่ว่าจะเลื่อนดูข่าว ในโซเชียล หรือชมคลิปวิดีโอคุณจะสัมผัสได้ถึงความแตกต่างที่เห็นชัดเจนเมื่อเทียบกับจอปกติทั่วไป แต่รอเดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่อาจทำให้หลายคนถกเถียงกัน ตัวเครื่องยังออกแบบมาให้ทนทานด้วยมาตรฐานกันน้ำและกันฝุ่น ระดับ ไอ พี หกสิบสี่ ซึ่งปกป้องเครื่องจากฝนตกหรือละอองน้ำในชีวิตประจำวันได้อย่างมั่นใจเหมาะสำหรับคนที่ชอบออกข้างนอกหรือทำงานในสภาวะแปรปรวนแต่บางคนอาจสงสัยว่าในราคานี้มันจะทนทานจริงหรือเปล่า หรือเป็นแค่การตลาดที่เกินจริง เรามาลองใช้ดูแล้วมาคุยกันครับ กล้องระดับโปรและ เอ ไอ ที่ฉลาดล้ำ ในด้านการถ่ายภาพมีกล้องหลังความละเอียดสูง ห้าสิบ เอ็ม พี และกล้องหน้า ห้า เอ็ม พี ที่ให้ภาพคมชัดแต่ไฮไลท์ที่แท้จริงคือซอฟต์แวร์ Infinix เอ ไอ ที่ทำให้การใช้งานเป็นเรื่องง่าย และสนุกมากขึ้น ด้วยฟีเจอร์ล้ำๆมากมายเช่น Ask Everything ผู้ช่วย เอ ไอ ที่พร้อมตอบคำถามใดๆ ก็ได้ไม่ว่าจะเป็นคำถามทั่วไป หรือทิปชีวิตประจำวันเช่น วันนี้อากาศแบบไหน หรือสูตรอาหารง่ายๆ แบบนี้ทำยังไง มันช่วยให้ชีวิตสะดวกขึ้นมาก เอ ไอ Eraser ลบวัตถุส่วนเกินในภาพได้อย่างง่ายดายอย่างเช่น ลบคนแปลกหน้าในภาพถ่ายครอบครัวหรือวัตถุที่ไม่ต้องการในภาพทิวทัศน์ เอ ไอ Extender ขยายภาพหรือเติมพื้นหลังให้ดูสมบูรณ์มากขึ้น เหมาะสำหรับการตกแต่งภาพ ให้ดูน่าสนใจเช่น ขยายภาพสัตว์เลี้ยงให้ใหญ่ขึ้น หรือเติมสีสันให้กับฟ้าผ่า Sketch to Art เปลี่ยนภาพสเก็ตธรรมดาให้กลายเป็นงานศิลป์ที่สวยงามดีสำหรับคนที่ชอบสร้างสรรค์ หรือลองทดสอบกับเด็กๆในบ้านก็สนุกไม่น้อย Circle to Search วงกลมสิ่งที่ต้องการบนภาพเพื่อค้นหาข้อมูลทันทีอย่างเช่น วงกลมเสื้อผ้าตัวโปรดแล้วค้นหาที่ขายอยู่ไหน หรือวงกลมสัตว์แล้วเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับมัน นอกจากนี้ยังรองรับ เอ็น เอฟ ซี สำหรับการโอนไฟล์ หรือจ่ายเงินแบบแตะได้อีกด้วยทำให้ชีวิตดิจิทัลของคุณสมบูรณ์ขึ้นอีกขั้น สรุปแล้ว Infinix HOT หกสิบ i ห้า จี วางจำหน่ายในราคาเพียง ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมให้เลือก สอง สีได้แก่ Sleek Black สีดำเรียบหรู และ Monsoon Green สีเขียวสดใส คิดยังไงกับความน่าสนใจของ Infinix HOT หกสิบ i ห้า จี คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการได้ฟีเจอร์ระดับพรีเมียมในราคาประหยัดแบบนี้เป็นสิ่งที่ดีหรือคิดว่าอาจมีข้อจำกัดที่ซ่อนอยู่ เอ ไอ ในสมาร์ทโฟนราคาถูกๆแบบนี้มันเป็นนวัตกรรมจริงๆ หรือแค่ลูกเล่นเพื่อดึงดูดสายตา แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ อย่าลืมบอกด้วยว่าคุณจะเลือกซื้อหรือไม่